มาต่อในเป้พาดูนะครับ 300,000 กว่าบาทนะครับ 389,000 นะครับคันนี้ 399,000 นะครับ399 นะสเปคนี้โฉมไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับมีอยู่ประมาณ3คันนะครับที่ปรับราคาลงมาคันนี้นะครับตัวเครื่อง 1.6 ตัว G นะครับ 389,000 ผ่อน 7,000 ต้นๆนะครับ โฉมไม่โฉมไม่ได้เชนนะครับ ตรงเนี้ยน่าสนใจนะครับ หน้าใหม่นะครับหน้าใหม่สภาพดีนะครับรถเข้าใหม่และที่สำคัญ ผมบอกก่อนนะครับว่าปี 18 เลขไมล์แสนกลางๆเท่านั้นนะครับคันนี้เลขไมล์แสนกลางๆนะครับที่อยากจะนำเสนอเพราะว่าราคามันดีนะครับปกติไป 400,000 กว่านะครับ 400,000 ประมาณ 419,000 นะครับปรับลงประมาณ 30,000 แล้วนะครับให้ดูว่าสวยแค่ไหนนะครับแม็กนะจะเป็นแม็กปัดเงา two-tone กระจังหน้าเป็นสีนะครับสีโครเมียมนะกันชนจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับที่ซื้อจะซื้อกับเป้ก็เป้จะมีแถมในเรื่องของประกันเครื่องเกียร์247 รายการครอบคลุมทั้งหมดเรื่องเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เรื่องเกียร์ด้วยนะครับและนะครับผมบอกเลยโปรนี้นะครับจะหมดแล้วนะรีบๆโทรหาเป้นะครับเบอร์ 0947894848 นะครับประวัติดีเคดีก็ออกฟรีดาวน์ได้เลยนะครับถ้าฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าบาทถ้ามีดาวน์หน่อยก็ผ่อนถูกลงถ้าพนักงานบริษัทนะครับอายุงานเกินปีหรือ6เดือนทำงานอย่างที่เก่าต่อมาอย่างเงี้ยครับก็ออกได้เหมือนกันนะครับโทรมาปรึกษาได้เลยขอนะครับขออายุเกิน18 19 20นะครับแล้วก็ทำงานมาแล้วที่ผ่านโปรแล้วออกได้นะครับโทรหาเป้ปรึกษาเป้ได้เลยนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับ 389,000 อย่างตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับ 419,000 นะครับเป็นมีให้เหมือนกันนะครับภายในเป็นตกแต่งด้วยสีเบจนะครับสีเบจนะโชว์ไม่ได้เชนสี ตัวนี้สีเทาดำเป็นสีที่หายากนะครับย้ำว่าสีหายากนะครับตัวนี้ได้ปี 19 นะข้อใหม่ข้อดีเลยคือปี 19 นะครับแล้วก็ไมล์120,000นะครับ120,000รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับรถงานประวัติศูนย์หรือจะเป็นโฉม all new นะครับได้สีขาวแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับปรับโฉมมาใหม่นะเป็น all new ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ปรับโฉมไฟหน้าแบบใหม่บล็อก LED รมดำด้านในนะครับไฟตัดหมอกไม่มีเดี๋ยวผมแถมให้นะครับแล้วก็แม็กจะเป็นแม็กลายอัลลอยนะครับเดิมๆขอบ 16 กระจกไฟฟ้ารอบคันฟิล์มรอบคันนะครับ 510,000 เท่านั้นนะ 510,000 นะครับสภาพเดิมๆนะครับตัวนี้ปี 19 นะครับถ้าปี 20 จะเป็นเบาะสีดำล้วนถ้าปี 19 จะเป็นเบาะ two-tone นะครับ นี่ครับเบาะเป็น two-tone แบบนี้แสดงว่าคันนี้ปี 19 นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบใหม่แล้วก็หุ้มหนังอย่างดีนะครับพวงมาลัย control ง่ายเบาๆขับง่ายเลี้ยวง่าย control ดีช่วงล่างนิ่มนะครับ ช่วงล่าง double wishbone นะครับด้านท้ายคล้ายกับแคมรี่นะครับด้านท้ายคล้ายกับแคมรี่เลยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ถึง 4 จุดนะครับ4 จุด แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยนั่งสบายโปร่งๆแบบนี้เลยนะครับโปร่งนั่งสบายนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับสภาพเดิมนะครับสีเบจ นะครับเป็นสีเบจนะสีเบจตัดดำตัดเทานะครับโครงสร้างรับประกัน warranty ให้หลังคาเดิมๆนะครับซื้อรถกับเป้บอกเลยว่าคุณได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับเบอร์ก็ 0947894848 นะครับผมเป็นฝ่ายขายโดยตรงของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับจบด้านวิศวะจริงๆนะครับแล้วก็เรียนรู้เรื่องรถการดูรถมือสองนะครับจริงๆนะครับบอกเลยนะครับว่าซื้อรถกับเป้คุณสบายใจได้คุณไม่โดนรถย้อมอย่างแน่นอนนะครับถ้าไม่อยากโดนรถย้อมนะครับซื้อกับเป้ได้เลยนะครับเบอร์ก็เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยเบอร์นี้นะครับ ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ 399,000 นะ ปี 18 นะครับคันนี้ไมล์แสนก็170,000เนาะเป็นรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับอย่างนี้ก็มีให้นะครับ 399,000 แต่ถ้าผมแนะนำเอาคันที่ 389,000 ดีกว่าราคาดีกว่านะครับ ส่วนปี 18 ที่ไมล์130,000เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคน่าสนใจนะครับ 409,000 นะครับ คันนี้ผมจะบอกว่าผมมีแถมในเรื่องของประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ247รายการครอบคลุมแถมน้ำมันเต็มถังให้แถมกล้องให้ครบเลยกล้องหน้าหลังแถมให้ครบแบบนี้นะครับ ตัวไฟหน้านะครับเป็นสไตล์แบบว่าสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับสวยๆเดิมๆน่าใช้นะครับตัวนี้รับประกันโครงสร้างให้ทั้งหมดเลยนะครับช่างเราก็เป็นฝ่ายจะซื้อรถรับตรวจรถนะครับก็ซื้อรถเข้ามาคัดเกรดให้ทุกคันแบบนี้ตัวนี้พิเศษอย่างนะตัวนี้พิเศษเลยมีไฟตัดหมอกกระจังหน้าได้สีดำได้สีเทาดำนะครับสีเทาดำแบบนี้นะครับเป็นสีดำเมทัลลิกไม่ใช่ดำด้านแบบนี้นะเนี่ยครับอันนี้คือดำด้านนะครับเห็นไหม ไม่สวยเท่าตัวนี้นะครับตัวนี้จะสวยกว่านะครับถ้าเลือกซื้อคันนี้นะถ้าเลือกจะซื้อคันนี้ดีกว่า8445ทะเบียนนี้นะครับสวยน่าใช้นะครับแอร์แบ็กมีให้ถึง7ใบรอบคันเลยนะครับ แล้วเป็นเกียร์ออโต้ CVT ด้วยนะ ส่วนคันต่อไปที่ผมอยากจะแนะนำอีกคันนะครับเดี๋ยวจะให้ดู จะเป็นตัวที่นะครับเดี๋ยวนะหาให้ก่อนนะครับวันเมื่อกี้เดินอยู่เดินผ่านนะครับตัวนี้อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นปี 18 ตัวเครื่อง 1,600 นะครับ 409,000 นะครับอันนี้น่าสนใจเครื่องเดิมไฟหน้าตัวนี้ไฟหน้ามันตินะครับตัวกระจังหน้าจะได้เป็นสีเทาดำตัดแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ อันนี้ก็คุ้มนะครับคุ้มเหมือนกัน 409,000 นะครับสวยๆคุ้มๆนะครับเลือกได้เลยถ้าชอบรถมือ2สภาพเกรด A นะครับมีการันตีให้ทุกคันนะครับซื้อรถสักคันนะควรซื้อกับเต็นท์หรือว่าบริษัทที่เขามีรับประกัน warranty ให้แบบนี้นะครับ รับประกันโครงสร้างให้นะครับขับไปใช้แล้วก็ซื้อไปแล้วถ้ารถมีปัญหานะครับเข้ามาซ่อมฟรีได้เลยนะครับซ่อมฟรีนะครับเราดูแลให้ นะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายส่วนตัวนี้จะเป็น CNG นะครับใครหารถ Altis ที่เป็นเดิมแท้ CNG โรงงานผมแนะนำคันนี้นะครับ ถังอยู่ใช้ได้อีก10 ปีนะครับ10 กว่าปีเลยนะ15 ปีอ่ะถังก็รับประกันให้นะครับติดตั้งเดิมแท้โรงงานขายต่อได้ราคาไม่ตกนะแบบนี้ บอกนี้เป็นระบบ2เบนซินกึ่งแก๊สนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆโฉมไม่ได้เชนด้วยปี 18น้ำมันแสนเดียวนะครับราคาดี 99,000 นะครับให้ดูด้านในนิดนึงด้านในนะเป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับตกแต่งด้วยสีดำนะครับปุ่มสลับโหมด CNG โหมดก็มีให้เลือกตรงนี้เลยนะครับไมล์แสนเดียวนะครับย้ำว่าไมล์แสนเดียวเท่านั้นนะครับคอนโซลตรงกลางตกแต่งด้วยสีดำนะครับตัดกับสีเบจ FM AM มีให้ครบเลยนะครับสวยครบเครื่องน่าใช้นะครับ ผมบอกว่านะครับผมจัดการให้ทุกอย่างในเรื่องของรับประกันโครงสร้างนะครับตรวจให้หมด QC ให้หมดนะครับ แล้วก็ของแถมเป้ก็แถมให้ครบๆเลยนะครับ ด้านหลังได้เดิมๆนะครับตัวเครื่องเป็น 1.6 นะไม่ใช่ตัว G นี่คือตัว E นะครับเป็นตัว E นะครับเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังติดมาให้แล้วนะครับเรียกว่าเรื่องการถอยไม่ใช่ปัญหาเลย ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยคือเตรียมปล่อยหมดแล้วนะครับอันนี้ให้ผ่านๆให้ดูว่าอันนี้เตรียมปล่อยเตรียมปล่อยเตรียมปล่อยหมดเลยนะครับนี่เตรียมปล่อยหมดเลยนะครับซื้อจริงขายจริงนะครับ ราคา 4 0 0 0 0 5 0 0 0 6 0 0 0นะครับตั้งแต่ 300,000 เริ่มไปลูกค้าให้ความสนใจเยอะนะครับ แล้วถ้าขยับโฉมมาเป็นโฉม All New นะครับบางคนบอกว่าไม่ชอบโฉม All New ที่เป็นสีขาวสีบรอนซ์เงินมีไหมเรียบหรูดูแพงน่าใช้ช่วงล่างดีช่วงล่างหนึบท้ายใหม่ๆหน้าใหม่ๆผมแนะนำคันนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินนะครับสภาพเดิมนะครับภายในนะครับก็เป็นเบาะหนังนะได้เบาะหนังทั้งหมดนะครับเบาะหนังชุดเกียร์แบบใหม่เป็น CVTi 7 speed แล้วก็แอร์เป็น auto dual นะครับมีจอมีกล้องนะครับกล้องเนี่ยจะบอกว่าเป้จะแถมให้นะถ้ากล้องหน้าหลังเนี่ยแถมให้ถ้าเจ้าของเดิมมันไม่มีนะครับ traction control ต่างๆมีให้ครบเลยเบาะสีเบจเป็นเบาะ bucket seat ใหม่ๆแบบนี้นะครับสวยเดิมรับประกันเรื่องโครงสร้างให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายคลิปเดี่ยวๆให้ดูนะครับทีละคันเลยนะครับมีรถที่เข้ามาหลายคันจะเป็นพวก CHR สีขาวมุกตัว Mid นะครับตัว Mid ก็มีตัว Entry ก็มีนะครับ ช่องเป้ก็ยิงรถมีหลายคลาสนะครับให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น Vios Yaris Altis แบบนี้ก็ CHR ก็มีตัวนี้ถ้าพิเศษคือแอร์ด้านหลังมีมาให้2จุดนะครับมีแอร์ด้านหลังให้2จุดแบบนี้เลย แล้วก็ตกแต่งนะครับมันจะ ตกแต่งด้วยคือความเส้นสปอร์ตแบบนี้นะครับเป็นเส้นโครเมียมตัดกรอบตรงกระจกนะครับความสวยความหล่อไม่เป็นรองใครนะครับรถสภาพเดิมๆสวยๆนะครับหน้าใหม่นะครับคันนี้ 479,000 ปี 19 นะครับ 479,000 ถือว่าราคาดีเลยออกใหม่ 800,000 กว่านะครับเป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งยอดฮิตนะครับผมบอกเลยว่าเป็นเครื่องรถเป็นรถที่เครื่องอึดถึกทนนะครับปัญหาน้อยศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับใครหาก็ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับรถค่ายโตโยต้านะครับเครื่องนะครับข้อดีนะเครื่องอึดถึกทนนะครับอะไหล่หาง่ายแล้วก็ค่า service ถูกนะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า minor change กระจังหน้า minor change นะครับราคา 399,000 นะครับปี 18 นะครับเครื่อง 1,600 นะครับขึ้นโค้งขึ้นเขาไม่ใช่ปัญหานะครับรถคันนี้นะครับขึ้นเขาเนี่ยบอกเลยเครื่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับสบายนะครับนั่ง 4-5 คนสบายๆเลยและสำหรับใครที่สนใจนะครับรถสวยๆนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์ 0947894848 add LINE ID ทักมาได้เลยนะครับมีทั้งโฉมเก่าโฉมใหม่นะครับโฉมก่อน minor change ก็มีให้ หล่อๆสวยเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ก็มีให้เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโฉม All New นะครับ ปีนะปี 19 ไมล์แสนเดียวนะครับ ไมล์110,000 499,000คันนี้ถือว่าราคาดีนะครับราคาดีโฉมหน้าหล่อๆดุดันน่าใช้นะครับแม็กเดิมโรงงานด้วยนะครับโครงสร้างเดิมสีเดิมเครื่องเดิมไม่มีแต่งนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบตัวเกียร์เกียร์แบบใหม่นะครับและคันนี้ทะเบียน 5751 นะครับคันนี้ 510,000นะครับเพิ่มขึ้นมาหน่อยราคาเนาะตามปีนะครับตัวนี้ปี 19 นะครับถือว่าปีใหม่เลย 19 20 21 22 24 นะครับรถ 4-5 ปีเท่านั้น และเป็นรถหน่วยงานทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ปรับราคาลงมาเหลือแค่ 410,000นะครับจาก 429,000 เหลือแค่ 410,000 เท่านั้นนะครับราคาดีราคาโดน และผมก็มีแถมพวก Civic ให้ด้วยนะครับ F 0 FC นะครับมีให้ FE ก็มีให้นะครับส่วน Camry โฉม All New สีขาวแบบนี้ก็มีให้นะครับโฉม All New ไม่มีให้เหมือนกันแต่ว่าราคาอยู่ 700,000 กว่า 759,000 ปี 19 นะครับหรือเป็นพวก Civic ก็มีให้ Camry โฉมกอมเชนให้ก็มีให้เลือกได้เลยนะครับย้ำว่าเลือกได้เลย สนใจคันไหนนะครับติดต่อมาหรือเป็น Accord แบบนี้นะครับ Accord เป็นคู่แข่งของ Camry นะ 2.4 EL 659,000 ปี 18 ก็มีให้สวยๆหล่อๆทั้งนั้นนะครับ สนใจคันไหนนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลย เบอร์ 0947894848 นะครับ add LINE ID ทักมาได้เลยนะครับ เป้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ บอกเลยว่าที่นี่นะครับคัดรถสวยเกรด A คุณภาพรับประกันเรื่องโครงสร้างให้ด้วยนะครับรับประกันเลยว่าไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำนะครับ เล่มให้ดูนะครับ ถ้าเจอชนหนักพลิกคว่ำนะเราต่อตัวรถนะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับ 0947894848 นะครับ วันนี้ต้องขอตัวนะครับ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผม สวัสดีครับ